สวัสดีครับ B&B Accessories Xenon คลองถมเซ็นเตอร์นะครับ คลิปรีวิวส่งงานนะครับ คันนี้ลูกค้านำรถ Ford Ranger นะครับ เข้ามาติดตั้งโคมไฟหน้า Ducati นะครับ เป็นโคมไฟแต่งที่ตอนนี้ร้อนแรงที่สุดนะครับ ลูกค้าเปลี่ยนกระจังหน้าตัวนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ไฟท้ายนะครับ เดี๋ยวติดตั้งเสร็จจะมารีวิวให้ชมกันนะครับ ไฟท้ายเดิมนะครับ ก่อนการเปลี่ยนนะครับ ครับก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวชุดแต่งโคมไฟหน้า Ducati ของตัว Ford Everest กับ Ford Ranger นะครับสองรุ่นที่สามารถใส่ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรีวิวการใช้งานกันนะครับ สตาร์ทรถครับ เปิดกุญแจ on นะครับ ไฟ Daylight นะครับ อันนี้ต่อตามระบบโรงงานเลยนะครับ รถที่มีมอเตอร์อยู่ก็สามารถใช้งานได้นะครับ ไฟ Daylight จะวิ่งสีขาวหนึ่งครั้งก่อนนะครับ แล้วก็วิ่งเป็นสี blue ก่อนติดเป็นสีขาวอีกหนึ่งครั้งนะครับ ตัวนี้เป็นไฟ Daytime Running Light นะครับ แบบเดียวกับตัวของเดิมติดรถนะครับ แต่ว่าของเรามีเพิ่ม option ในส่วนของตัว Recheck Blue เข้ามานะครับ ส่วนไฟหน้าตัวนี้นะครับ จะเป็น Super แอล อี ดี นะครับ ข้างละสามดวงเลยนะครับ ส่วนตำแหน่งไฟหน้าเป็น Bi-Beam แอล อี ดี นะครับผม เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ ไฟหน้าครับ เปิดไฟหรี่ครับ เดี๋ยวสักครู่ย้อนกลับไปก่อนครับ เปิดไฟหรี่นะครับ ไฟจะ drop ลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ Daylight เปิดไฟหน้าครับ ไฟหน้าตรงนี้นะครับ เป็น bi-beam แอล อี ดี นะครับ ม่านคัทออฟรถบ้านเราวิ่งซ้ายนะครับ สว่างมากครับลูกค้า ส่วนสองตำแหน่งนี้นะครับ เป็นไฟสูงนะครับ ไฟสูง เปิดติดหมดก็จะทั้งหมดสามดวงนะครับ ข้างละสามดวงเลยครับ เปิดไฟเลี้ยวไว้หน่อยครับ ไฟเลี้ยวมาแบบเป็น sequential light นะครับ แอล อี ดี ปิดไฟหน้านิดนึงครับ ปิดไฟหน้านิดนึงครับ ไฟเลี้ยวแบบเป็นอย่างนี้เลยนะครับ sequential light เป็นแบบรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เดี๋ยวเรามาชมอีกข้างหนึ่งนะครับ ไฟเลี้ยวครับ ไฟเลี้ยว sequential light นะครับ เวลาที่เปิดไฟเลี้ยวนะครับ ระบบ daylight จะตัดทิ้งนะครับ แบบนี้นะครับ เปิดไฟหน้าให้หน่อยครับ ไฟหน้าไฟสูงครับ ระบบ recheck แบบนี้นะครับ นี่ไฟหน้านะครับ ไฟสูงสองดวงครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรีวิววิดีโอเพิ่มเติมได้นะครับ ลูกค้าสนใจสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ไม่เข้าใจตรงไหนสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ที่ติดตั้งเพิ่มเติมก็จะมีในส่วนของตัวกระจังหน้าตัวตรงรุ่นตัวนี้นะครับ เป็น แอล อี ดี รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ตัวนี้เป็นแบบออปติกนะครับ สีขาวนะครับ งานติดตั้งไฟท้ายเพิ่มเติมครับ เดี๋ยวเราไปดูไฟท้ายกันครับ ตัวนี้งานไฟท้าย แอล อี ดี ตรงรุ่นนะครับ สี smoke นะครับ ติดตั้งใน Ford Ranger นะครับ ไฟท้ายตัวนี้มีงาน smoke แล้วก็มีสีขาวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัวนี้ แอล อี ดี ทำงานยังไง เปิดไฟหรี่ครับ ไฟหรี่จะขึ้นเป็นรูปตัว U แบบนี้นะครับ เป็น U บนนะครับ แล้วก็เป็นตัวสี่เหลี่ยมล่างตัวนี้นะครับ ไฟเบรกนะครับ จะขึ้นตำแหน่งนี้นะครับ ไฟเบรก ไฟเลี้ยวครับ ไฟเลี้ยวแบบ Sequential Light นะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟเลี้ยวแบบวิ่งนะครับ ไฟถอย ไฟเลี้ยวครับ ไฟถอยครับ ไฟถอยจะเป็น แอล อี ดี สีขาวแบบนี้นะครับ โอเคครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ B&B Accessories Xenon Home Center ครับ
โคมไฟหน้าตัวนี้นะครับเป็นโคมไฟหน้าที่ติดตั้งได้ทั้งตัว Ford Ranger และก็ Ford Everest นะครับเป็นโคมไฟหน้า Full แอล อี ดี นะครับยังไงลูกค้าสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถทักและโทรมาสอบถามได้ครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ บี แอนด์ บี ที่หน้าเพจ Facebook และที่ช่อง YouTube Channel ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ